ขนมปังของที่หลายคนคิดว่าเบา แต่จริงๆ แล้วอาจกำลังทำร้ายร่างกายเราทุกวัน โดยที่ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีอาการชัด ไม่มีใครบอกให้ระวัง คุณลองนึกภาพนะคะ แค่หยิบขนมปังแผ่นเดียวกับกาแฟตอนเช้า กินแบบนี้ทุกวันตลอดหลายปี แล้ววันหนึ่งหมอบอกว่า คุณเป็นเบาหวาน ความดัน หรือไตเริ่มเสื่อมแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนวัยเกิน หกสิบ หลายคนแบบเงียบๆ และน่ากลัวที่สุดคือ มันเกิดจากนิสัยที่เราคิดว่าปลอดภัย วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ อยากพาทุกคนมาฟังไปด้วยกันค่ะ ว่าขนมปังบางแบบอาจเชื่อมโยงถึงโรคเรื้อรัง แบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ทั้งหมดนี้เริ่มจากการเลือกของที่ดูธรรมดา แต่ไม่เหมาะกับร่างกายเราจริง ๆ หนูเลยชวนลุงหมอมาโกโตะมานั่งคุยกันค่ะ ขอแนะนำนะคะ คุณหมอมาโกโตะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ และผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอมาโกะโตะนะครับ ยินดีมากที่ได้มาร่วมรายการสูงวัยใกล้หมอ ขอบคุณคุณนุ่นด้วยนะครับ วันนี้หมออยากมาแชร์เรื่องการดูแลร่างกาย การเฝ้าระวังโรคภัย รวมถึงเทคนิคง่ายๆ ที่หมอใช้กับคนไข้เป็นประจำ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆวัยเดียวกัน ที่อยากดูแลตัวเองให้แข็งแรงไปได้นานๆครับ
หมอคะ หนูรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่มองขนมปังเหมือนอาหารว่างเบาๆนะคะลุงหมอ อย่างเวลาเช้ารีบๆ หรือหิวก่อนนอน คนก็มักจะหยิบขนมปังแผ่นหนึ่งมากิน เพราะคิดว่าเป็นอาหารคลีนคลีนเพราะมันไม่ใช่ของทอด ไม่มัน ไม่หวานจัด แล้วสำหรับคนวัยเกษียณที่ไม่กินข้าวเย็นหนักๆ ขนมปังนี่แหละค่ะ กลายเป็นเมนูที่กินแล้วรู้สึกว่าเบาและง่ายที่สุด หนูเลยสงสัยว่าความรู้สึกว่าเบาแบบนี้ มันเบาจริงไหมคะในสายตาหมอ
หมอว่าคุณนุ่นพูดตรงใจผู้สูงวัยหลายคนเลยครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านคนเดียวทำกับข้าวลำบาก ก็มักจะเลือกอะไรที่ง่ายและเคี้ยวง่าย ขนมปังจึงกลายเป็นเมนูปลอดง่ายๆสำหรับใครหลายคน แต่สิ่งที่คนมักมองข้ามก็คือ ขนมปังที่ขายทั่วไป โดยเฉพาะขนมปังขาวเนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วมันเบาแค่ปากตอนกินครับ แต่ในร่างกายมันเหมือนการเติมน้ำตาลในเส้นเลือดแบบเร็วมาก แล้วถ้ากินแบบนี้ทุกวัน อินซูลินต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มเสียสมดุล เหมือนคนที่เปิดแอร์แรงๆ ตลอดวันโดยไม่พักเครื่องเลยนะครับ สุดท้ายก็คือเริ่มสะสมปัญหาโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว
โอ้โห มันดูอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอคะลุงหมอ หนูคิดว่ามันเป็นอาหารคลีนซะด้วยซ้ำ แล้วแบบนี้คนที่ชอบกินขนมปังกับกาแฟทุกเช้า โดยเฉพาะรุ่นแม่ๆหนู หรือคนที่อยู่คนเดียวในบ้าน มันจะเริ่มเห็นผลเสียตอนไหนหรอคะ
หมอขอเล่าเคสหนึ่งให้ฟังครับ คนไข้ผู้หญิงอายุ หกสิบ ต้นๆ น้ำตาลปกติ แต่พอเริ่มเกษียณ อยู่บ้านคนเดียว เริ่มติดกินขนมปังวันละสองแผ่นทุกเช้า เพราะมันง่ายไม่ต้องล้างจานเยอะ ผ่านไปปีหนึ่งเริ่มรู้สึกเพลียหลังตื่นบ่อยๆ จนหมอตรวจพบว่าค่าน้ำตาลสะสมสูงขึ้นแบบชัดเจน ตอนนั้นเธอยังงงเลยครับ ว่าทำไมในเมื่อไม่ได้กินหวานจัด แล้วหมอก็อธิบายว่า แป้งขาวในขนมปังมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วมากกว่าที่คิดเยอะครับ
หนูว่าสำหรับคนไทย ขนมปังที่กินกันบ่อยที่สุดไม่ใช่ขนมปังโฮลวีตอะไรเลยนะคะ แต่เป็นพวกขนมปังนุ่มๆ สีขาวที่แทบทุกบ้านจะมีติดบ้านกันไว้ กินกับเนย กาแฟ หรือบางบ้านชอบเอาไปชุบไข่ทอดเป็นอาหารเช้า แล้วมันก็กินง่าย เคี้ยวง่าย หาซื้อง่าย ไม่แพงด้วย ลุงหมอว่าขนมปังพวกนี้มันมีอะไรที่เราไม่เคยรู้บ้างไหมคะ
มีเลยครับคุณนุ่น หมอว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าขนมปังขาวที่เรากินกันเนี่ย มันผ่านกระบวนการที่เอาไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุหลายอย่างออกไปเกือบหมด เหลือแต่แป้งที่ดูเนียนกินแล้วนุ่ม แต่พอกินเข้าไปร่างกายดูดซึมเร็วมากเหมือนน้ำตาลเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ขนมปังบางยี่ห้อยังมีโซเดียมแฝงเยอะมาก ทางที่รสไม่เค็ม หมอเคยเจอเคสคนไข้ที่ควบคุมเกลือจัดมากแล้ว แต่ความดันไม่ลดเลย สุดท้ายมาตกม้าตายเพราะกินขนมปังทุกเช้าแบบไม่อ่านฉลากครับ
หนูเพิ่งรู้ว่าขนมปังจืดจริงๆ มันไม่ได้จืดสำหรับร่างกายเราหรอคะ แบบนี้ถ้าคนที่เป็นความดันหรือเริ่มมีปัญหาเรื่องไต ยังกินขนมปังแบบนี้ทุกวัน มันจะกลายเป็นปัญหาสะสมแบบไม่รู้ตัวได้เลยไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วหมออยากให้สังเกตอีกอย่างด้วย คือขนมปังที่ขายทั่วไป มักจะมีสารเพิ่มความนุ่มกับสารกันเสียบางอย่าง ที่ทำให้มันอยู่ได้นาน แต่สำหรับร่างกายคนสูงวัยที่การกรองของเสียเริ่มช้าลง มันยิ่งเพิ่มภาระให้ไตแบบเงียบๆครับ โดยเฉพาะคนที่คิดว่ากินไม่เยอะแค่ชิ้นเดียวทุกวัน แล้วไม่เคยหยุดกินเลยเป็นปี
หนูเคยสังเกตผู้ใหญ่หลายคนในบ้านนะคะลุงหมอ เช้าเช้าตื่นมาจะชงกาแฟซอง หรือกาแฟดำ แล้วหยิบขนมปังขาวแผ่นหนึ่งมารองท้องแบบไม่คิดอะไร เหมือนมันกลายเป็นสูตรประจำบ้านไปแล้วอะค่ะ บางคนทำแบบนี้ทุกวันมานานเป็นสิบปี แบบไม่เคยรู้สึกผิดเลยด้วยซ้ำ แล้วหนูก็เริ่มสงสัยว่า พฤติกรรมนี้มันดูไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วมันกำลังสะสมอะไรบางอย่างในร่างกายอยู่หรือเปล่าคะ
พฤติกรรมเล็กๆ แบบนี้แหละที่หมอเจอบ่อยในคลินิก โดยเฉพาะช่วงหลังเกษียณ คนเรามักจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ติดกิจวัตรที่คิดว่าไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ กาแฟ โดยเฉพาะแบบ ทรี in วัน หรือที่ใส่น้ำตาลเยอะๆเนี่ยนะครับ มันกระตุ้นอินซูลินเร็วมาก แล้วถ้ายิ่งกินคู่กับขนมปังขาวอีก มันเหมือนปล่อยน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดแบบสองเท่าเลยครับ
คือมันเหมือนอาหารคนละอย่าง แต่พอกินพร้อมกันกลับกลายเป็นตัวเร่งโรคซะอย่างนั้น แบบนี้คนที่ติดกาแฟตอนเช้า แล้วชอบกินขนมปังเป็นหลัก นี่คือเสี่ยงแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะบอกหมอว่า หมอก็ไม่ได้กินของทอดของมันเลยนะ แต่จริงๆ แล้วถ้ามองให้ลึกมันคือแป้ง บวกน้ำตาล บวกความเคยชิน ที่มารวมกันทุกวันโดยไม่มีตัวต้านเลยครับ แล้วร่างกายคนสูงวัยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ระบบเผาผลาญช้าลง ไตเริ่มกรองไม่ทัน หัวใจก็ต้องแบกรับความดันที่ค่อยๆขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ถ้าพูดถึงเบาหวานนะคะ คนก็มักจะนึกถึงของหวาน น้ำตาล ชาไข่มุก หรือไม่ก็น้ำอัดลม แต่หนูไม่ค่อยได้ยินใครพูดเลยว่า ขนมปังก็อาจเป็นต้นทางของเบาหวานได้ หนูเลยเริ่มคิดว่า หรือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของน้ำตาลที่ใส่ในอาหาร แต่มันคือแป้งที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วมากต่างหาก แบบนี้ขนมปังขาวที่กินกันทุกเช้านี่ มันเกี่ยวข้องกับเบาหวานยังไงหรอคะลุงหมอ
คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเบาหวานมาจากความหวานที่กินเข้าไป แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ตับอ่อนทำงานหนัก คือแป้งบางชนิดที่ดูไม่หวาน แต่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วมาก เช่น ขนมปังขาวครับ ตัวนี้มีดัชนีน้ำตาลสูงมาก พอกินเข้าไปน้ำตาลในเลือดจะพุ่งทันที เหมือนเราดื่มน้ำหวานเลย แล้วถ้าเกิดแบบนี้ซ้ำๆ อินซูลินจะต้องหลั่งถี่ขึ้น ร่างกายก็จะเริ่มดื้ออินซูลิน และนั่นแหละครับ คือเส้นทางเข้าสู่เบาหวานชนิดที่ สอง ที่ผู้ป่วยหลายคนเป็นกัน
โห แบบนี้มันน่ากลัวตรงที่คนไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองกินหวานเลยนะคะ แต่จริงๆกำลังสะสมความเสี่ยงอยู่ทุกวัน แล้วคนที่ไม่เคยตรวจสุขภาพ หรือได้ไม่เช็คค่าน้ำตาลสะสม ก็น่าจะไม่รู้เลยว่าร่างกายกำลังเปลี่ยนไป
ใช่เลยครับ แล้วตัวที่หมอใช้ดูชัดก็คือค่าน้ำตาลสะสม หรือที่เรียกกันว่า เอช บี เอ วัน ซี นั่นแหละ หมอเคยมีคนไข้ที่บอกว่าไม่กินขนม ไม่กินของหวานเลย แต่พอกินขนมปังขาวทุกเช้าคู่กาแฟ ผ่านไปปีหนึ่ง ค่าน้ำตาลสะสมขึ้นเกินเกณฑ์แบบไม่รู้ตัวเลยครับ หมอถึงอยากชวนมองให้ลึกว่าเบาหวานมันไม่ได้เริ่มจากของหวานเสมอไปครับคุณนุ่น
เมื่อกี้ลุงหมอพูดถึงขนมปังขาวที่น้ำตาลพุ่ง หนูก็สะดุดกับอีกอย่างนะคะ คือขนมปังแผ่นบางยี่ห้อ เวลาไปอ่านฉลากหลังซอง มันมีคำที่ฟังไม่คุ้นเลย อย่างโซเดียมฟอสเฟตหรือโพแทสเซียมอะไรสักอย่างเต็มไปหมด หนูไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับไตยังไง แต่เคยได้ยินว่าคนที่เป็นโรคไตต้องระวังเรื่องพวกนี้มาก แบบนี้จริงไหมคะลุงหมอ
จริงเลยครับคุณนุ่น หมอขอเล่าให้เห็นภาพง่ายๆนะครับว่า ไตของเราทำหน้าที่กรองของเสียออกจากร่างกาย แต่เวลาที่เรากินอาหารที่มีโซเดียม หรือฟอสเฟตแฝงมากเกินไป ไตจะต้องทำงานหนักขึ้นแบบไม่รู้ตัว แล้วในขนมปังที่อยู่ได้หลายวัน โดยเฉพาะขนมปังแปรรูป มักจะใส่สารพวกนี้เพื่อให้ขนมปังนุ่ม เก็บได้นาน สีดูขาวสะอาดครับ แต่พอเข้าไปในร่างกาย มันกลายเป็นภาระที่ไตต้องรับไว้ทุกวันโดยไม่มีวันหยุด
ขนมปังแค่แผ่นเดียวไม่น่าเชื่อว่าทำให้ไตต้องรับภาระเยอะขนาดนี้ แล้วแบบนี้ถ้าคนที่ยังไม่เป็นโรคไต แต่ค่าไตเริ่มต่ำลงจากอายุหรืออย่างอื่น แล้วเขายังกินแบบนี้ทุกวัน มันจะยิ่งเร่งให้ไตทำงานแย่ลงไหมคะ
ใช่เลยครับ หมอมีเคสหนึ่ง สุขภาพโดยรวมดูดี แต่พอเช็คค่าการทำงานของไต พบว่าตัวเลขลดลงเรื่อยๆ ทั้งที่เจ้าตัวบอกว่าไม่เคยกินเค็มจัดเลย สุดท้ายหมอให้เขาจดอาหารที่กินในแต่ละวัน แล้วสิ่งที่เห็นคือ เขากินขนมปังแปรรูปแบบเดิมทุกเช้าเย็น โดยไม่ได้ดูเลยว่าในนั้นมีโซเดียมหรือสารกันเสียอะไรบ้าง กลายเป็นว่าเขากำลังกินของที่ร่างกายไม่อยากรับ แต่รับเข้าไปทุกวันแบบไม่มีเสียงเตือน
หนูมีญาติผู้ใหญ่คนนึงค่ะ ชอบบ่นว่าท้องอืดหลังอาหารเช้า กินขนมปังกับนมทีไร ท้องแน่น จุก บางวันถึงกับต้องนอนพักเลย หนูก็เคยคิดว่าอาจจะเพราะอายุเยอะ ระบบย่อยเริ่มช้าลง แต่พอฟังลุงหมอพูดถึงขนมปังแปรรูป หนูเลยเริ่มสงสัยว่ามันอาจมีอะไรมากกว่านั้นได้ โดยเฉพาะพวกกลูเตนที่คนสูงวัยบางคนเริ่มย่อยไม่ไหว
ใช่ครับคุณนุ่น อันนี้หมอเจอบ่อยมาก โดยเฉพาะคนสูงวัยที่อยู่ๆก็เริ่มมีอาการท้องอืด ทั้งที่ไม่ได้กินเผ็ดหรือมันเลย หนึ่งในสาเหตุหลักคือกลูเตนซึ่งเป็นโปรตีนในขนมปังที่ย่อยยากขึ้นตามวัยครับ ยิ่งถ้าเป็นขนมปังที่ไม่ผ่านการหมักดีๆ ร่างกายจะยิ่งจัดการลำบากขึ้น แล้วอีกกลุ่มที่อยากให้ระวังคือ แป้งที่ย่อยยาก ซึ่งเวลาย่อยไม่หมด มันจะไปหมักอยู่ในลำไส้ทำให้เกิดแก๊ส ท้องบวม และแน่นตลอดทั้งวันครับ
อ๋อ แปลว่าจริงๆ มันไม่ใช่แค่ว่าอาหารไม่ย่อยธรรมดา แต่มันเป็นเพราะร่างกายเราย่อยแป้งบางชนิดได้ไม่ดีเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แล้วมันจะค่อยๆ แสดงออกมาแบบเงียบๆ อย่างที่หมอบอก
ใช่ครับ มันเหมือนลำไส้กำลังทำงานหนัก แล้วคนสูงวัยส่วนมากก็ไม่เคยรู้เลยว่า ขนมปังบางแบบมีทั้งกลูเตนกับแป้งพวกนี้อยู่พร้อมกัน มันเลยเหมือนจุดไฟซ้อนกันในระบบย่อย หมอถึงมักบอกคนไข้ว่า ถ้าเริ่มแน่นท้องบ่อยๆ หลังอาหารเช้า ให้ลองมองย้อนมาที่ขนมปังเป็นอันดับแรกเลยครับ
หนูไม่เคยรู้เลยนะคะว่าขนมปังนี่มีอะไรซับซ้อนขนาดนี้ คนเรากินมาตลอดชีวิตโดยไม่คิดเลยว่ามันจะเกี่ยวกับท้องอืดหรือลำไส้ หนูเข้าใจมาตลอดว่าท้องอืดมันคือเรื่องกระเพาะอย่างเดียวด้วยซ้ำ
หมอว่านี่แหละครับ จุดที่หลายคนพลาด คือคิดว่าอาการแค่นี้ไม่เป็นไร แต่จริงๆ แล้วในคนสูงวัยลำไส้เริ่มขยับช้าลง เอนไซม์บางตัวลดลงตามอายุ และพอกินอาหารที่ย่อยยากซ้ำๆ มันก็เริ่มสะสม จนกลายเป็นลำไส้แปรปรวนแบบเรื้อรังครับ ที่สำคัญคือ หลายคนไม่รู้ว่าของที่คิดว่าง่าย อย่างขนมปังบางชนิดนี่แหละ คือจุดเริ่มต้น
ลุงหมอคะ หนูมีคำถามนิดนึง เวลาพูดถึงขนมปัง คนก็มักจะมองแค่เรื่องน้ำตาลหรือโซเดียม แต่ถ้าเรามองในแง่สารอาหารจริงๆ ขนมปังพวกนี้มันให้ประโยชน์อะไรบ้างไหมคะ เพราะบางคนที่กินทุกเช้า ก็บอกว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้อิ่ม
อันนี้สำคัญเลยครับ เพราะคำว่าอิ่มไม่ได้แปลว่าได้ของดีเสมอไป โดยเฉพาะกับคนสูงวัย ที่จริงๆ แล้วควรให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหารมากกว่าปริมาณ ขนมปังขาวหรือขนมปังแปรรูปทั่วไป มันมีพลังงานสูงก็จริงครับ แต่เป็นแคลอรี่เปล่าๆ ที่แทบไม่มีโปรตีน ไฟเบอร์ หรือวิตามินอะไรเลย
อ้าว ถ้าแบบนั้นมันก็เหมือนกินให้ท้องเต็ม แต่ไม่ได้ช่วยบำรุงอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ตามมาคือกล้ามเนื้อพร่องครับ คนสูงวัยหลายคนเริ่มมีภาวะกล้ามเนื้อหายไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว เพราะกินแต่อาหารที่ให้พลังงาน แต่ไม่ให้สารอาหาร แล้วพอไม่ได้โปรตีนพอ ร่างกายก็เริ่มดึงกล้ามเนื้อมาใช้ แทนที่จะเก็บไว้ช่วยพยุงตัว พออายุเยอะขึ้นนิดเดียว ก็เริ่มยืนไม่ได้นาน ลุกจากเก้าอี้ช้า เดินแล้วทรงตัวไม่ดี ซึ่งทั้งหมดนี่แหละครับ เริ่มจากของที่เราคิดว่าเบาและปลอดภัยอย่างขนมปังนี่แหละ
ฟังแล้วหนูว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของโรคแล้วนะคะ แต่มันคือคุณภาพชีวิตในระยะยาวเลยจริง ๆ ลุงหมอคะ เมื่อกี้หนูแอบนึกขึ้นมาได้ค่ะ ว่าหนูเคยอ่านบทความจากต่างประเทศ เขาเขียนว่าน้ำตาลในเลือดที่ขึ้นลงเร็วเกินไป อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องสมองด้วย หนูไม่แน่ใจว่ามันจริงแค่ไหน แต่มันทำให้หนูเริ่มคิดว่า ถ้ากินขนมปังขาวที่น้ำตาลพุ่งเร็วแล้วร่วงเร็ว มันจะมีผลอะไรกับความจำหรือการทำงานของสมองในระยะยาวบ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ลึกมากครับคุณนุ่น หมอขอเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ สมองของเราใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลักก็จริง แต่สมองไม่ชอบความหวือหวา หมอเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ สมองเหมือนคนขับรถทางไกลที่ต้องการความนิ่งของถนน ไม่ใช่ทางที่ขึ้นลงตลอดเวลา ซึ่งเวลาน้ำตาลในเลือดสวิงแรงๆ เหมือนจากการกินขนมปังขาว หรือแป้งที่ย่อยเร็ว สมองจะรู้สึกเหมือนขับรถอยู่บนถนนที่กระแทกตลอดเวลา
ลุงหมอพูดแบบนี้หนูเริ่มกลัวเลยค่ะ คือเรากินอะไรไปไม่กี่คำ แต่สมองเราต้องรับแรงกระแทกจากน้ำตาลทั้งวันโดยไม่รู้ตัว หนูว่าหลายคนคงไม่เคยคิดเลยว่า ความจำที่เริ่มฝืดๆอาจไม่ได้มาจากอายุอย่างเดียว แต่มาจากขนมปังที่เรากินประจำด้วยก็ได้
ใช่เลยครับ แล้วหลายเคสที่หมอเจอ เริ่มจากแค่รู้สึกเบลอ หลงลืมบ่อยขึ้น โดยเฉพาะหลังมื้ออาหาร แล้วเมื่อไปเช็คย้อนหลัง จะพบว่าน้ำตาลในเลือดของเขาไม่ได้สูงแค่ตอนเจาะเลือดนะครับ แต่มันแกว่งอยู่ตลอดทั้งวันโดยเจ้าตัวไม่รู้เลย ซึ่งหลายงานวิจัยเริ่มชี้ว่า ความสวิงของน้ำตาลในระยะยาว อาจเกี่ยวพันกับการเสื่อมของสมอง และความจำได้จริงครับ
ลุงหมอคะ ทีนี้หนูอยากถามเรื่องขนมปังโฮลวีตบ้างค่ะ เพราะพอเริ่มรู้ว่าขนมปังขาวไม่ดี คนก็จะหันไปเลือกโฮลวีตกันหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ปลอดภัย กินได้บ่อยๆ โดยไม่ต้องคิดมาก หนูเองก็เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะ แต่ตอนหลังมีคนบอกว่าไม่ใช่โฮลวีตทุกแบบจะดีจริงๆ แบบนี้มันมีอะไรที่คนมักเข้าใจผิดอยู่ไหมคะ
มีแน่นอนครับคุณนุ่น คนรู้จักของหมอไข้หลายคนตั้งใจจะดูแลตัวเอง พอรู้ว่าขนมปังขาวไม่ดี ก็หันไปซื้อขนมปังโฮลวีตแบบเต็มที่ แต่พอหมอขอดูฉลาก กลับเจอคำว่าโฮลวีตแค่นิดเดียว ที่เหลือคือแป้งขาว น้ำตาล และสารแต่งกลิ่นครับ
คือเขาใส่โฮลวีตนิดเดียว พอให้เขียนหน้าซองได้ แต่เนื้อจริงๆ ยังเป็นแป้งขัดขาวอยู่ดี
แบบนี้มันก็เหมือนกับเราหลงดีใจว่าเลือกของดีแล้ว แต่จริงๆ ยังตกหลุมพรางเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หัวเราะ แล้วบางครั้งยิ่งคนเลือกกินเพราะคิดว่าดีต่อสุขภาพ ก็จะกินเยอะขึ้นโดยไม่ระวัง พอกลับมาดูอีกที น้ำตาลในเลือดก็ยังสวิง ความดันยังสูงอยู่ เหมือนกับว่าเราเปลี่ยนฉลากแต่อาการไม่เปลี่ยนเลยครับ หมอเลยอยากชวนว่าเวลาเลือกขนมปัง เราควรดูเนื้อข้างในมากกว่าแค่คำบนซอง
ลุงหมอคะ ฟังมาทั้งหมด หนูว่าหลายคนคงเริ่มอยากรู้แล้วว่า ขนมปังแบบไหนที่ควรหลีกให้ไกลที่สุด เพราะถ้าไม่เคยอ่านฉลาก ไม่เคยดูส่วนผสมเลย เราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าแบบไหนควรระวัง
หมอว่าข้อนี้สำคัญเลยครับ เพราะต่อให้เปลี่ยนมาทานขนมปัง ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยหมดทุกแบบ ถ้าจะให้หมอสรุปแบบสั้นๆนะครับ ขนมปังที่ควรเลี่ยงเด็ดขาด โดยเฉพาะในผู้สูงวัย มีอยู่ สาม แบบหลักๆ หนึ่ง. ขนมปังขาวล้วน หรือที่ทำจากแป้งขัดขาว ไม่มีไฟเบอร์เลย แบบนี้น้ำตาลพุ่งเร็วแน่นอน สอง. ขนมปังที่มีไส้หวานไส้ครีม เช่น ใส่ลูกเกดแช่น้ำตาล ไส้เผือก ไส้ข้าวโพด ซึ่งมักจะใส่น้ำตาลสูงและสารแต่งกลิ่น สาม. ขนมปังแปรรูปที่เก็บได้นานหลายสัปดาห์ พวกนี้มักจะใส่สารกันเสียและโซเดียมซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะครับ
แสดงว่าขนมปังที่คนไทยส่วนใหญ่หยิบกันง่ายๆ ตามร้านสะดวกซื้อ มันเข้าข่ายหมดเลยสินะคะ แบบนั้นคนที่กินเป็นนิสัยอยู่แล้ว อาจต้องเริ่มหยุดคิดจริงจังได้แล้ว
ใช่ครับคุณนุ่น หมออยากให้มองว่าขนมปังไม่ใช่ผู้ร้าย แต่เราต้องรู้ว่าแบบไหนที่เหมาะกับร่างกายของเราจริงๆ โดยเฉพาะในวัยที่ระบบภายในเริ่มเปลี่ยนแล้ว ถ้ายังเลือกแบบเดิมเหมือนตอนอายุ สามสิบ ร่างกายวัย หกสิบ อาจไม่ทนไหวเหมือนเดิมครับ
ถ้าอย่างนั้นลุงหมอ ในเมื่อขนมปังบางแบบควรเลี่ยง แล้วมีแบบไหนบ้างไหมคะ ที่เรายังพอกินได้บ้าง โดยเฉพาะสำหรับคนที่ยังอยากกินขนมปังอยู่ แต่ไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องไต เบาหวานหรือความดัน
ดีมากเลยครับคุณนุ่น เพราะหมอไม่อยากให้ใครรู้สึกว่าต้องเลิกกินขนมปังแบบเด็ดขาด แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักเลือกให้เป็นครับ ขนมปังที่หมอแนะนำให้ใช้แทนมีอยู่ สองถึงสาม แบบที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นชัดเจน อย่างแรกคือซาวโดหรือขนมปังหมักธรรมชาติครับ ขนมปังชนิดนี้ผ่านกระบวนการหมักด้วยยีสต์ธรรมชาติทำให้แป้งบางส่วนถูกย่อยล่วงหน้าแล้ว เวลาเข้าสู่ร่างกาย น้ำตาลจะขึ้นช้ากว่าขนมปังทั่วไป และยังช่วยเรื่องระบบย่อยในคนสูงวัยได้ด้วย อีกแบบที่หมอชอบมาก คือ sprouted grain bread หรือขนมปังที่ทำจากธัญพืชงอกครับ จุดเด่นคือมีเอนไซม์ธรรมชาติ โปรตีน และไฟเบอร์ สูงกว่าขนมปังปกติเยอะเลย และร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น เพราะเมล็ดธัญพืชที่เริ่มงอก จะเปลี่ยนโครงสร้างสารอาหารบางส่วนให้ย่อยง่ายขึ้นครับ
หนูเคยเห็นขนมปังพวกนี้ในร้านเบเกอรี่หลาย ๆ ที่ แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีข้อดีแบบนี้ แสดงว่าถ้าเลือกแบบถูกหลัก เราก็ยังพอมีทางสายกลางอยู่ใช่ไหมคะลุงหมอ
ใช่ครับ ทางสายกลางมีเสมอ แค่เราต้องรู้ให้ทันว่าร่างกายเราต้องการอะไร และขนมปังแบบไหนที่ไม่แค่เบาแต่มีประโยชน์จริง ไม่ใช่แค่รู้สึกดีตอนกิน แต่ต้องดีกับร่างกายไปอีก สิบถึงยี่สิบ ปีด้วยครับ
หนูว่าเรื่องที่ยากที่สุดเวลาจะเลือกขนมปังดีๆ นี่คือฉลากค่ะลุงหมอ เพราะบางทีอ่านไปก็มีแต่ชื่อแปลกๆเต็มไปหมด มีทั้งคำว่า สีคาราเมล วัตถุเจือปน โฮลวีตบ้าง ข้าวสาลีบ้าง คนทั่วไปจะดูยังไงให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าอันไหนคือของดีจริง ไม่ใช่แค่หน้าซองเขียนให้รู้สึกดีเฉยๆ
หมอเข้าใจเลยครับ เพราะฉลากสมัยนี้เขียนซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่หมอมีหลักง่ายๆ ที่ใช้บอกคนไข้บ่อยๆ คือ ให้ดู สาม บรรทัดแรกของส่วนผสมครับ ถ้าส่วนผสมหลักคือแป้งโฮลวีตอยู่ในลำดับแรกๆ แบบไม่ได้ผสมแป้งขาว นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดี สิ่งที่ควรระวังคือ ถ้าเห็นคำว่า แป้งสาลี หรือแป้งขัดขาวขึ้นต้น แล้วตามด้วยน้ำตาลหรือไขมัน แบบนั้นไม่ใช่โฮลวีตแท้ครับ แล้วให้สังเกตด้วยว่า มีคำว่า น้ำตาลทราย ไขมันพืช หรือโซเดียมอยู่ต้นๆหรือไม่ ถ้ามีเยอะเกินสองอย่างนี้ แม้จะเขียนว่าเพื่อสุขภาพก็ต้องคิดดีๆ ครับ
อ๋อ แบบนี้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ หนูเพิ่งจะรู้เลยนะคะ ว่าแค่ลำดับของส่วนผสม มันสามารถบอกได้เลยว่า อันไหนใส่เยอะ อันไหนใส่น้อย แบบนี้เวลาไปซื้อของ หนูก็พอรู้แล้วว่าควรหยิบอันไหนไว้ก่อน
ใช่ครับ แล้วหมออยากฝากอีกอย่าง อย่าเชื่อคำโฆษณาหน้าซองอย่างเดียวครับ ให้ดูของจริงที่อยู่ข้างหลัง เพราะสุขภาพที่ดีไม่ได้เริ่มจากคำว่าดีต่อใจ แต่เริ่มจากการรู้ทันสิ่งที่เราใส่เข้าปากครับ
ลุงหมอคะ ถ้าฟังจนถึงตอนนี้ หลายคนน่าจะเริ่มอยากลดขนมปังลงแล้วบ้าง แต่หนูเชื่อว่าบางคนก็ยังรู้สึกยากค่ะ เพราะมันกลายเป็นอาหารที่สะดวก กินง่าย อิ่มไว ถ้าอย่างนั้นหมอพอจะแนะนำได้ไหมคะว่า ถ้าแค่ลดขนมปัง มันจะช่วยอะไรกับสุขภาพเราได้ชัดเจนแค่ไหน
หมอขอแนะนำอย่างนี้ครับคุณนุ่น เราไม่จำเป็นต้องตัดขนมปังทิ้งเลยก็ได้ แต่แค่รู้จักลดให้ถูกจุด เช่น ลดมื้อเช้าหรือมื้อก่อนนอน ที่ร่างกายเรายังไม่พร้อมรับพลังงานแบบเร็วๆ จะช่วยลดแรงกระแทกของน้ำตาลในเลือดได้เยอะมากครับ และผลที่ตามมาจะส่งผลดีไปถึง สาม ระบบหลักๆ คือ หนึ่ง. ระบบไต เพราะลดภาระการกรองพวกโซเดียม ฟอสเฟตแฝง สอง. หัวใจ น้ำตาลและเกลือที่ลดลงจะช่วยให้ความดันคงที่มากขึ้น สาม. สมอง การที่น้ำตาลในเลือดนิ่งขึ้นทำให้สมองต้องไม่รับคลื่นแรงๆตลอดทั้งวัน สมาธิและความจำก็จะดีขึ้นตามมา
แปลว่า แค่ลดมื้อที่ไม่จำเป็น ไม่ต้องหักดิบ ก็อาจเปลี่ยนวงจรในร่างกายเราไปเลยใช่ไหมคะลุงหมอ
ใช่ครับ เพราะสุขภาพไม่ได้เริ่มจากอะไรใหญ่โตหรอกครับ แต่มักเริ่มจากการหยุดทำบางอย่างที่เคยทำจนชิน แล้วกล้าทบทวนว่าของที่เราคิดว่าปลอดภัย อาจไม่ปลอดภัยกับวัยของเราอีกต่อไปแล้วครับ
พอเริ่มคิดว่ามื้อเช้าที่เรากินมานานอาจไม่เหมาะกับวัย หนูก็เลยเริ่มอยากลองเปลี่ยนค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกยังไงให้มันทั้งเบา ทั้งดีต่อร่างกาย โดยเฉพาะตอนเช้าที่เป็นมื้อแรกของวัน ลุงหมอพอมีชุดตัวอย่างแบบเข้าใจง่ายๆไหมคะ
มีเลยครับ หมอจะแนะนำเป็นแบบ สาม เบานะครับ คือเบาน้ำตาล เบาโซเดียม และเบาแป้งขัดขาว ชุดอาหารเช้าที่หมอใช้แนะนำคนไข้เสมอก็ประมาณนี้ครับ หนึ่ง. ข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่หุงนุ่มๆ สัก สามถึงสี่ ช้อน สอง. ไข่ต้มหรือไข่ลวก หนึ่ง ฟองเพื่อเสริมโปรตีน สาม. ถั่วต้มหรืออัลมอนด์ไม่โรยเกลือสักกำมือเล็กๆ สี่. ผักลวกหรือน้ำพริกแบบไม่เค็ม ห้า. ปิดท้ายด้วยน้ำอุ่นหรือชาสมุนไพรเบาๆ เช่น ชาเก๊กฮวย ชาใบเตย ข้อดีคือไม่ต้องเลิกกินขนมปังเลยก็ได้ครับ แต่ให้เปลี่ยนขนมปังขัดขาวเป็นขนมปังโฮลวีตหรือธัญพืชล้วน ก็จะช่วยให้ร่างกายได้ไฟเบอร์มากขึ้น และน้ำตาลค่อยๆดูดซึม
โอ้โห ฟังดูไม่ยากเลยค่ะ ที่สำคัญคือมันเป็นของที่เราหาได้ตามตลาดหรือซูเปอร์ทั่วไปด้วย แบบนี้คนสูงวัยน่าจะลองเริ่มเปลี่ยนได้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า
ใช่ครับ อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องหายาก แต่ต้องเหมาะกับร่างกายเราในวันนี้ตั้งหากครับ
บางทีเรามองขนมปังแค่เป็นแป้งแผ่นๆ นุ่มๆ ที่เคยชิน แต่พอฟังคุณหมอมาทั้งคลิป หนูเริ่มรู้สึกเลยค่ะว่า ความเคยชินนี่แหละ ที่อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหลายโรค มันไม่ใช่แค่การเลือกแป้ง แต่มันคือการเลือกอนาคตสุขภาพของตัวเองเลยก็ว่าได้
หมอเห็นด้วยครับคุณนุ่น ทุกเช้าที่เราหยิบขนมปังแผ่นเดิมๆ ใส่แยม ใส่น้ำตาล หรือทาเนยเค็ม หมออยากให้เราหยุดคิดสักนิดว่า แผ่นนี้มันกำลังช่วยเราหรือซ่อนโรคอยู่กันแน่ คนสูงวัยหลายคนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเยอะครับ บางคนแค่เปลี่ยนจากขนมปังขัดขาว เป็นขนมปังธัญพืช ก็ช่วยลดความเสี่ยงโรคไต เบาหวาน ความดันได้แบบนุ่มๆ หมออยากให้เรามองขนมปังเหมือนเข็มทิศตอนเช้า มันจะพาเราไปในทางที่ดีขึ้น หรือย้อนกลับไปหาปัญหา ก็ขึ้นกับแผ่นนั้นเลยครับ
คำว่าเข็มทิศตอนเช้า หนูว่าวันนี้หลายๆ คนที่ฟังอยู่ น่าจะได้ไอเดียดีๆ ไปปรับใช้เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเอง หรือคนในบ้านได้ดีเลยค่ะ
หมอเชื่อนะครับว่าคนวัยเกิน หกสิบ ไม่ได้ขี้เกียจดูแลตัวเอง แต่อาจแค่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง หรือไม่คิดว่ามันสำคัญ แต่ถ้าเรามองให้ชัด ขนมปังที่เราหยิบทุกเช้าเนี่ย มันอาจเป็นโอกาสเล็กๆ ที่เปลี่ยนสุขภาพทั้งระบบได้เลยครับ ขออย่างเดียว อย่าทำเพราะกลัวโรค ให้ทำเพราะเราอยากอยู่กับลูกหลานไปนานๆ อยากมีแรงเดินตลาด อยากตื่นมาแบบสดชื่นทุกวัน มันไม่ต้องเปลี่ยนเยอะครับ แค่เริ่มจากจานเช้า แค่แผ่นเดียวก็เกินครึ่งทางแล้ว
ฟังแล้วหนูรู้สึกว่าการดูแลตัวเองมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ถ้าแค่เราเริ่มมองสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันให้ชัดขึ้นนิดนึง และถ้าใครอยากรู้ว่าขนมปังแบบไหนที่ดีต่อวัย แบบไหนควรหลีก หนูแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังช่วงกลางคลิปเลยค่ะ มีข้อมูลครบมาก และถ้าอยากได้เคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการสูงวัยใกล้หมอไว้นะคะ เรามีเรื่องใกล้ตัวอีกเยอะที่อยากพามาคุยกับลุงหมอค่ะ
แล้วพบกันตอนหน้าครับ หวังว่าทุกเช้าหลังจากนี้จะเริ่มต้นด้วยของที่ร่างกายเราดีใจที่ได้เจอนะครับ